ดู beat กูเด้งจัดเลยฟังแล้วอยากจะแรปสดเลยปะที่กูแพ็คคำศัพท์มาใช้เนี่ย fact หมดมึงฟังดูดิกูสดจี๊ด You see me hustle feel like กระสมจี๊ดที่เอามาขันสดกูนี่แรปไทยเนี่ยจดแล้วแพ็คส่งให้มึงฟังดูว่ายังกะกังฟูตัวกูไหลเชี่ยวสัตว์ซะยิ่งกว่าน้ำตกไม่รู้ว่าจะเสพติดหรือเปล่าแต่กลับมาซ้ำหมดแหละค่อยๆหยอดคำเหมือนมีน้ำหยดยัดสแลงไปใน beat แล้วก็อัพโหลดเขาบอกกู dance จัดแรปกันอย่างกับแดนเซอร์ที่นี่มีแก๊งซ่าก็เพราะกูแก๊งสเตอร์กูเหมือนกับสัตว์ประหลาดที่เพิ่งขึ้นจากทะเลเป็นไม่เป็นดูที่สตูกูดิเพลงกูแม่งเต็มนะเป็นยังไงก็จุดที่คุณจะกำหนดกับมันเองที่คุณเห็นผมก็ชูสิ่งที่ผมอยากจะเป็นนี่
Asian boy, Asian boy. I'm a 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 Asian boy.
โย่แล้วถ้าจะดิวมึงก็ชู จะติวไปที่ครูมาเดี๋ยว flow กันให้ดูแบบว่า feel beautiful ดูกูจินตนาการอย่างกับดูลูนิตูนเหมือนอยู่ข้างในปราสาทบรรยากาศ feeling good แล้วมีใครจะสนถ้าไม่ได้ผลได้คุณ ไม่มีผมมาพูดก็ไม่สมก็ไม่ดุลถ้า skill ดูที่กูนามสกุลดูที่ลุงไม่มีจิไม่มีจะไม่ใช่เพลง Silly Fools เนี่ยแล้วเพลงกูเดือดจนไปลวกพวกมึงร้อนกันทั้งคืนเลยฟังแล้วเหมือนกับโดนซ้อมแล้วตอนเนี้ยพร้อมเลยไหมมึงอะสัตว์จ้วงคำกระซวกทำมึงน่วมอย่ามามั่วนะไอ้น้องเดี๋ยวน้ำร้อนมันจะลวกเอา ไม่เคยลืมพวกที่ยืมแล้วไม่คืนยิงทะลุเข้าสมองลั่นด้วยคำไม่ใช่ปืนแบบเนี้ยเรียกถุยเพราะกูบ้วนไม่ได้กลืน feel เหมือนตังยังไม่คืนทำมึงจำกันไม่ลืมเลย
Asian boy.